วันนี้ก็จะมารีวิวสไลม์สองสูตรนะ ก็เดี๋ยวมาอธิบาย
ใต้ดินลงไป
ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ก็มาดูอันแรกกันเลย เป็นสูตรมัตตบะนะ
มิวเซียมต้อง
อันนี้เป็นสีชมพู ก็มาจิ้มกันดีกว่า
ทันทีครับ ทันทีครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะมันจะเป็นระเบิดปรมาณูก็เหมือนกับฮิโรชิมา
ทำไว้ประมาณหนึ่งโลนะ ไม่รู้โลหรือโลครึ่งนะ
ต่างแดนยังไม่จบ คุณณวัฒน์นำหมูสามชั้นต้มพะโล้ห่อด้วยแป้งมันโถ
อ่า
เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
ไปดูสีต่อไป สีนี้ก็อันนี้อาจจะเหลวหน่อยนะ แต่ก็ที่จริงแล้วมันไม่เหลวนะ เราตากแดดไว้แหละ มันก็เลยดูเหลว นี่นะ
เร็วลื่นไม่สะดุดพร้อมพลัง สี่จี เร็วสุดทั่วไทย True Lenovo สี่จี เอ สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ที่เปิด
ก็อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะ
ก่อน สามสิบเอ็ด มกราคม
แต่ถ้าไปดูข้างนอกอะ ในกล้องไม่เห็นความมุกของมันเลยอะ แต่ที่จริงแล้วแบบเออสีนี้มันก็ไม่มุกอยู่แล้วปะ อ่ะ
สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้
มาไปดูสุดไปดูอันต่อไปสีต่อไปกันดีกว่า ขอแป๊บนึงนะ
ที่เราชอบ มันเป็น moment ที่มีความสุขที่สุด
เป็นสี
เมาส์อยู่กับเพื่อน
นี้
สนานใช่ไหมคะ
นี่ เป็นสีขาวนะ แต่ในกล้องอาจจะดูดำๆ เพราะเราแบบเล่นมา เออ อันนี้เราไม่โม้นะ อันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ย อันนี้เลยอ่ะ อันเนี้ย
เซนโซไดน์ค่ะ
ที่เราเล่นอยู่เนี่ย อันเนี้ย รู้ปะ อยู่มากี่เดือน เป็นเดือนแล้วนะ ไม่รู้เดือนหรือถึงปีแล้วด้วยมั้ง ก็มาจิ้มกันดีกว่า
สองคนเนี้ยเคยเป็นแฟนกันครับ
เปลี่ยนยาง อืม น้องครับ รถคันนั้นอะเปลี่ยนยางเลยนะยี่ห้อเดิม
เรายังไม่ได้เลือกเลย
ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว จะเปลี่ยนทำไม
ใช่ครับ ด้วยเทคโนโลยี
จิ้มฟิน
เพื่อคนที่คุณแคร์
อ่ะ ไปดูสีต่อไปกันดีกว่า อันนี้น้อยหน่อยนะที่จิ้มให้ดูเมื่อกี้ อยู่ไหนนะ ขอออกจากกล่องพัสดุหน่อยนะ อันนี้จะเนื้อไม่ค่อยเหมือนนะ ไม่เหมือนสไลม์เพราะอันนี้เป็นสูตรโนเก้า ก็จิ้มมาจิ้มกันดีกว่า ก็จิ้มไม่ฟินนะ แต่ยืดแล้วก็แผ่บางได้
ต่อไปพี่ใส่เสื้อผ้ากี่ชั้นใส่ชั้นเดียวแล้วค่ะ
เห็นว่าแผ่บางได้ มาดู
เพื่อสืบ
อันนี้เป็นสีแดงนะ
เขาจึงต้องพาเปาเหมียนมาขึ้นศาล
แดงสดมากๆ ต่อไปมาดูอีกอันนึง อ่า มีอันนี้ด้วย แบบนี่นะโลโก้ร้านเรา ใครเห็นจะได้รู้ว่ามันเป็นร้านเราจริงๆ
เวลาอยู่ในศาลไม่มีญาติมิตรพัวพัน
ก็จะได้รู้ว่าก๊อปหรือแท้
ตอนประหารเปาเหมียน
มาจิ้มกันนะว่ามันจะเป็นเสียงไง อันนี้มันไม่ค่อย อันนี้มันไม่มีเสียงอะ ยืดนะ มาแผ่บางกัน
สนับสนุนโดย
แผลได้นะ
ธนาคารกสิกรไทย
แผลได้เยอะมากๆอันนี้เป็นสีฟ้าอ่อนนะ
อาหารสำหรับ
เราไปดูสองสิ่งเรียบร้อยเกี่ยวกับความเรื่องของสงครามและกัมมันตภาพรังสีและระเบิดปรมาณูนะครับ
อืม ข้างนอกสวยกว่าในกล้องนะ ก็ มาดูกันนะว่า
เราไปดูในเมืองบ้างนะครับในเมืองนะครับก็เป็นเมืองที่สะอาดสะดวกสบายครับผู้คนไม่ค่อยเยอะนะครับ
สูตรต่อไปไหนวะ อะไรดีอ่ะอันนี้เนาะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเหลวแล้วล่ะนะ
แม้แต่เราไปเราก็ต้องทำงาน
อ่าใช่ถูกต้องนี่เลยบอกให้ท่านผู้ชมทราบว่าเราไปทุกครั้งแล้วยังหมายความว่าทุกครั้งเนี่ยมันสบายหมด
อันนี้เป็นสีขาว
ไปครั้งนี้เนี่ยฝนตกตลอดเลยนะฮะ
ครับผม
ตกตลอดตั้งแต่เช้ายันเย็นตกแบบชนิดที่ไม่เกรงใจใครนะ
ใช่ครับ
เราจะไม่ใส่กลิ่นให้นะ
สามวันสี่วัน
ตกอยู่อย่างนั้นนะครับเหมือน
นะครับเรามาดู
ถ้าใส่กลิ่นน่ะ
สบายไม่มีหยุดเลย
เราไปยืนดูสะพานนะฮะอย่านึกว่าจะกระโดดน้ำไม่ใช่นะฮะ
จะ ใส่ในเฉพาะแบบ เออโรงเรียนหรือว่า
อันนี้เป็นสะพานสัญลักษณ์ของเมือง
แบบเน็ตเท่านั้น ในร้านเราก็เป็นบางสูตรที่เราจะใส่เป็นบางอันนะ
นะครับเขาเรียกว่าสะพานแว่นนะครับสะพานแว่นเหมือนแว่นตาเนี่ยครับสะพานแว่นตา
จับดีก็ได้กลิ่นไปด้วย
ชื่อสะพานเมงาเนะนะครับ
เมเมเมงานนี่
เมงา เนะสะพานนี้ถ้าน้ำใสๆอากาศดีๆจะเห็นเป็นรูปเหมือนกับแว่นตาสะท้อนลงไปในน้ำนะครับ
อ๋อ
คือบอกเลยว่านะครับเมืองนี้ไม่มีที่เที่ยวเพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างที่มีสัญลักษณ์เขาก็จับมาเป็นที่เที่ยวได้แล้วสะพานนี้สร้างโดยพระภิกษุสงฆ์จากประเทศจีนทรงของสะพานจึงเป็นวัฒนธรรมแบบจีนจ๋าๆเลยสร้างมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ตั้งแต่ในสมัยนั้นคนจีนนั้นเดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ที่
ก็ จืด ก็ค่อนข้างที่จะติดมือนะเพราะว่ามันเหลวแต่จริงๆแล้วมันไม่ติดนะจ๊ะ ถ้าทำส่งขายจริงๆแบบ เราถ่ายมาหลายคลิปแล้วนะ
นางาซากิจะเป็นส่วนมากนะครับ
แบบไม่ดีสักคลิปเลยอันนี้เป็นสีขาวนะจ๊ะ
แต่สะพานนี้ก็มีประวัติศาสตร์นะครับเนื่องจากว่าเป็นสะพานสำคัญมากเวลาจะเดินเข้าวัด
มาดูสูตรต่อมาดูสีต่อไป
พระจีนก็จะเดินผ่านสะพานนี้
สีต่อไปจะเป็นสีนี
แล้วก็มองลงไปในน้ำก็จะสะท้อนรูปว้งกลมสองดวงคล้ายๆกับแว่นตานั่นเองเขาก็เลยถือว่าเป็นสะพานที่ทุกคนควรจะเดินข้ามปัจจุบันคนก็ไปยืนถ่ายภาพ
เนี่ยฮะเขาลงไปกลางเลยด้วยเหตุผลเดียวเขาต้องการให้มันเป็นรูปแว่นตาขึ้นมา
นะครับ อ่า ใช่
เพราะถ้าไปยืนตรงกลางแล้วก็มันใสมันก็จะเห็นเป็นแว่นตาจริง แต่ว่าข้างบนเป็นอย่างนี้ข้างล่างเป็นอย่างนี้
ดูไหม
ปลาครับน่า
นี่ถ้ามี
น่าทึ่งที่ว่า
ปลานี่ครับ
อันนี้เป็นสี
ครับนะฮะ
ออกออกไข่ไข่นะส้มออกไข่เลย
มีปลาครับ
ทำไมครับ
ทำไมนะครับ
ครับครับครับ
ที่นี่นะครับเขาไม่ได้ให้ตกปลานะครับอย่าเห็นว่าคนลงไปนึกว่าจะไปตกตรงตกปลาไม่ใช่
จืดนะ มาดูสีต่อไปกันดีกว่า อาจจะรวดเร็วหน่อยเดี๋ยวเมมเต็มนะ
ไม่ใช่เป็นปลาสวยๆของคนญี่ปุ่นเขาอ่าส่วนมากแล้วก็จะเป็นปลา
อยู่ไหนอะ
ทั้งหมดครับไปดูอีกหนึ่งสิ่งครับที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ
อยู่ไหนอะ ต่อไปเป็นอันนี้นะ
ที่เป็นของคนนางาซากินั่นก็คือเรื่องราวของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้อง
สีมันเหมือนจะคล้ายๆกันแต่ไม่คล้ายนะ ไม่เหมือนกันเลยอ่ะบางคนบอกเอ้ยสีเดียวกันหรือเปล่า
เรือ อย่างที่บอกครับว่านางาซากินั้นเป็นเมืองท่าเป็นเมืองท่านะครับมาตั้งแต่ในสมัยศตวรรษที่สิบห้าศตวรรษที่สิบหกนะครับและประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในการต่อเรือทุกประเภท
ไม่ใช่นะ อันนี้จะอ่อนกว่า สีอะไรเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเรือรบหรือเรือโดยสารก็ตามถึงแม้ว่าในปัจจุบันเกาหลีจะแซงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ตามในแถบนี้ญี่ปุ่นก็ได้รองลงมาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไปที่นั่น
สีเหมือนเดิมแหละแต่อันนี้จะแบบ ออกไข่กว่า ก็ เป็นสีนี้นะ
นะครับบริเวณท่าเรือเราจะเห็นโรงงานต่อเรือหลายโรงงานทีเดียวนะครับแล้วบางทีเราก็จะเห็นเขาเปิดอยู่แล้วเราสามารถจะเข้าไปชมได้
อันนี้จะอ่อนกว่าเมื่อตะกี้ ไปดูสีต่อไปกันดีกว่า
นะครับเขาก็จะมีการต่อเรือให้เราดูนะครับบางโรงงานเพื่อจะเอาเรือ
สีต่อไป เย้เย้เป็นสีเขียวนะอืม
เพื่อทดลองนะครับกำลังว่าเอ้ยมัน คงทนไหมมันมั่นคงไหมมันมีรอยลงรอยรั่วไหมก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งจุด
ไม่โฟกัส โอเค กลิ่นที่แบบไม่พึงประสงค์แบบไม่ชอบ
ที่ถ้าใครหรือนักท่องเที่ยวไปก็จะไปยืนอยู่บริเวณท่าเรือเพื่อจะรอให้เห็นเรือนั้นและมีการทดลองปล่อยตรงนั้นขึ้นมา
บางคนจับได้กลิ่นเหม็นบางคนจับได้กลิ่นหอมอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนั้นปีนี้นี่คือเรือสำราญ
ตอนนี้นะเรามีอยู่ ประมาณ
เรือนี้ประกอบเรือสำราญเป็นหลักนะครับไม่มีเรือรบแล้วนะฮะส่วนมากแล้วจะเป็นเรือสำราญประมาณ
เออเดี๋ยวไปบอกท้ายคลิปแล้วกันขี้เกียจบอกกลางคลิป
สามหมื่น ตันจนถึงประมาณ
ไปดู
เจ็ดหมื่นแปดหมื่น
สีต่อไปกันดีกว่า
ตันก็แล้วแต่นะฮะอันนี้
เรามีหลายสีใช่ไหม
ที่น่าสนใจบริเวณท่าเรือ
สีนี้นะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องที่แสดงถึงวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับคนจีนนะครับ
เอออันนี้ไม่ใช่ อันนี้ ไม่ใช่สูตรนี้
ที่นี่นะเมืองนางาซากิจะเป็นเมืองเดียว
สูตรนี้สีนี้นะ
ที่มีไชน่าทาวน์ที่มีประวัติอยู่ชัดเจนอยู่เมืองหนึ่งนะครับและถือว่าเป็นไชน่าทาวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่นยืนยันว่าเก่าแก่ที่สุดนะครับมีมาตั้งแต่ในสมัยศตวรรษที่สิบหกถึงแม้ว่านะครับในญี่ปุ่นจะมีไชน่าทาวน์ใหญ่ๆอยู่ทั้งหมดสามแห่งคือโยโกฮาม่า
ว้าย อันนี้เหลวแล้วนะเป็นสีเทาค่ะ เอาออกไม่ได้เหลวแล้ว มันไม่โฟกัสอะ เนี่ยสีเทานะ มันมีสีเทา อันนี้ค่อนข้างเหลวแล้วเพราะเรายังไม่ได้ปรับปรุง ไปดูสูตรต่อไปกันดีกว่า
โกเบนะครับแล้วก็นางาซากิถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วสามที่
เอ้ยไปดูสี เป็นสีสุดท้ายแล้วที่มัน
คนส่วนใหญ่เวลาไปเที่ยวจะไปเที่ยวโยโกฮาม่าหรือว่าโกเบนะฮะถ้ามาถึงนี่นะฮะก็เวลาที่จะเห็นที่นี่ก็จะปิดตาแล้วเปิดเนี่ยท่านผู้ชมดูตามอาจารย์สนพูดไป
เราอะทำได้ทุกสีนะ สองสูตรเนี้ย แบบ ทำได้ทุกสีเลยแต่แค่เอาแบบ สีที่มันอยู่ในสูตรนี้เท่านั้น แต่สีที่มันอยู่ในสูตร
ไม่นึกว่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่น
ครับ
อื่นอะก็เอามาได้เหมือนกัน
สีเนี่ยชัดเจนมากและสีแรงนะครับ
เมื่อเข้าไปในเขตไชน่าทาวน์แทบจะไม่มีบรรยากาศของคนญี่ปุ่นเลย
ก็
ไม่มีครับ
แต่หน้าตานะครับอาจจะละไม้เป็นลูกครึ่งเป็นส่วนมากนะ
นี่นะเป็นแบบโนเกาเหมือนกัน
พูดตรงๆเป็นคน
ครับ
ยืดนะแผ่บางได้ด้วย
จีนแบบที่เห็น
ใช่แล้วพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นคนญี่ปุ่นปกติเลยนะครับ
ก็เป็นสีเหลืองจ้ะ
แต่เป็นคนจีนแน่นอนนะหน้าตาก็เป็นคนจีนเลยครับแต่พูดภาษาญี่ปุ่น
ไปดูสูตรไปดูสูตรต่อไป กันเลยสีนี้ก็หมดไปแล้ว
แล้วการแต่งร้านว่าเนี่ย
อ่ะ
เหมือนมันโถ
อันแรกจะเป็นสีส้ม
มันโถ
อันนี้เป็นสูตรโทฟี่โซดา
ไส้ ถูกต้องและไส้ของมันมีแบบเดียวคือไม่เนื้อก็หมูและส่วนมากจะเป็นหมู
ก็แบบ เนื้ออาจจะแบบสีไอ
หมูพะโล้สามชั้นชิ้นใหญ่
ชื่อเหมือนพี่พลอยนะ
สามชั้นเลย
ใครเคยดูบ้าง
นี่
ชื่อเหมือนพี่พลอยนะ
คือที่น่าชอบขาหมูเนี่ยเพราะว่าท่านผู้ชมครับเป็นหมูสามชั้นชิ้นประมาณขนาดนี้ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนิ้วประมาณครึ่งนิ้วแล้วก็เอาใส่ในนี้
แต่แบบเนื้อมั่นใจว่าไม่เหมือนแน่นอน อืม แต่มัน น่ะยืดอยู่
ใส่ในแป้งนะครับ
ก็
นี่ในที่คุณนวัดกำลังทำเนี่ย
นี่เป็นสีส้มนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่มันแก้ว
จู
เปิดตัวมาก็เป็นส้มมาลามเลย
จูแล้วก็นึ่งขายกันเลยนะครับในปัจจุบันมีการ frozen นะครับเพราะฉะนั้นหลายๆร้านก็อาจจะไม่ได้ทำเองแต่ว่าถ้าใครกินมันจูในประเทศญี่ปุ่นมีที่นี่ที่เดียวที่ไชน่าทาวน์ที่เมือง
ไปดูสูตรต่อไปสีต่อไปกันดีกว่า ว้ายตาย อ่า ต่อไปมาดูสี
นางาซากิ
ม่วงกันบ้าง เดี๋ยวแป๊บนะเปิดยากจริง
มันจู ทุกๆร้านก็จะมีขายนะฮะลูกหนึ่งก็ตกไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
นี่นะเป็นสีม่วง
อะไร
ลูกอยากลองมันจูแล้วเหรอ
แผ่บางได้ด้วย
อยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะฮะมันจูอันนี้เป็นแพคเกจจิ้งที่อย่าง
ยืดด้วย นิ่มนะ
เขา frozen มานะครับอันนี้ไม่ได้
ค่อนข้างที่จะเนื้อดี
ถ้าสมมติคุณจะซื้อกลับก็อารมณ์ประมาณนี้แหละ
ทุกภัตตาคารมี
นี่ ครับนี่คือลักษณะเขาเป็นอย่างนี้
มาดูสี ต่อไปกันดีกว่า
แล้วก็ข้างใน ท่านผู้ชมครับนี่เลยครับ
ต่อไปเป็นสีนี้
เห็นไหมมันเป็นหมูสามชั้นด้วย
สีม่วงอ่อน
คือรสชาตินะท่านผู้ชมครับ
โอ้ยชอบอาลาลาซาลซ่ามันตะบะ หอมมากด้วย แล้วก็ยืดนะ
ทานได้ครับเพราะว่าบอกแล้วเอาฟรีซมา
ทานได้ ผู้ร้าน
รสรสชาติผม ส่งสัญญาแล้ว ผมพูดได้เลยว่ามันแตกต่าง
ครับ
มันแตกต่าง คือถ้าเรากินของจีนล้วนๆแบบเป็นจีนจริง
ก็
ๆเลยเนี่ยฮะ
จิ้มฟินนะ
มันก็จะออกเป็นเขาเรียกว่าไง
ยืดด้วย
มันมากเกิน
ฮะ
แต่พอมันเป็นจีนผสมญี่ปุ่น ผมว่ามันพอดีพอดีพอดีนะ
มาดูสีต่อไปกันดีกว่า
ว่ามันกระเดียดเหมือนกับเหมือนกับอ่าหมูทอด
อันนี้เป็นสีม่วงอ่อน
ญี่ปุ่นนะเขาพยายามจะทำ
บอกไปหรือยัง
ข้างในเนี่ยมันพอมันเป็นหมูแล้วก็มีมันหมูคุณผู้ชม
ต่อไปมาเป็นสูตรนี้
ผ่านตัวแป้งเนื้อเข้าไป
เฮ้ยลืมบอกไป
โอ้อยู่ใน
สูตรนี้นะ สูตรมัตตบะมีสีนี้ด้วยนะ สีชมพูเอ่อ
คุณพูดดังๆได้ครับ
ชานม สีชานม
ผมยอมรับวิธีในการทำหมูของเขา
ก็ไปดู สีต่อไปของสูตรโทฟี่กันดีกว่า
มันเป็นซอสญี่ปุ่นคุณวัดมันเป็นพวกโชยุพวก
เป็นสีไหนดี สีฟ้าละกัน อันนี้ค่อนข้างเหลวเลยแหละนะ
ทานแล้วญี่ปุ่นแน่นอน
สูตรนี้เหลวมาก
มันไม่ใช่รสชาติจีน
เป็นอันนี้เหลวมาก
ถึงแม้จะ คนจีนทำแต่มันรสชาติญี่ปุ่นแน่นอน
จิ้มไม่ฟินเลยนะแต่ยืด มีสีนี้ให้ดูเฉยๆว่ามันมีสีนี้นะ
ใช่
เอาเป็นว่าถ้าใครไปนางาซากินะครับ มีอยู่สองเมนูสำหรับในวันอาทิตย์นี้หนึ่งเมนูที่คุณต้องทานชื่อว่าเมนูอะไร
อ่ะมัตตบะก็จะอ่ะเอ่อ มัตตบะก็มีสีที่มันเป็นของสูตรโทฟี่โซดาเหมือนกันนะ
ว่าพูดตรงนี้ก็แล้วกันท่านจะไปมาที่นางาซากิต้องไปแน่ๆที่คุณนวัดบอกครับบางท่านอาจจะบอกว่าไปอนุสาวรีย์ไม่ทันไม่เป็นไรอนุสาวรีย์นะเพราะว่าบางทีไปแล้วจิตใจอาจจะเศร้าพิพิธภัณฑ์ไม่เป็นไร
มีทุกสี อยากได้สีไหนทำได้ทุกสี ต่อไป เป็นสีนี้
อันนี้ทำไม
สีเขียวมรกตเลยแกชอบเปล่า
ท่านอาจจะเคยไปที่แล้วแต่ท่านมาเห็นไอ้ที่มันมันสูงประมาณสิบชั้นเนี่ย
เขียวมรกต โทฟี่โซดา เออ จะบอกอย่างหนึ่งคือ
อันที่สอง
มันเป็นแบบสูตรที่แบบ
ไปเดินเลยแล้วมีความสุขที่นั่นถ้าท่านรักการ
แป๊บนะขอชิมมาม่าแป๊บหนึ่ง
ช่วงต่อไปของ
ก็อันนี้เป็นเขียวมรกตเลยนะ ดีมาก
ช่วงสุดท้ายของรายการพบกับคุณเป้อารักษ์และ
แล้วก็แผ่บางได้เหมือนกัน ยืดด้วย ก็มาดูสูตรต่อไปกันดีกว่า มัตตบะก็มีสูตรสีฟ้า สีม่วง สีส้ม แล้วก็เขียวมรกตนะ แล้วก็ต่อไปเป็นสีใสนะ แต่สูตรนี้ สีนี้ของสูตรมัตตบะไม่มีนะ สีใสเนี่ยเนี่ยแผ่บางได้
ถึง สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ข้อเสนอ
จ้า
ต้องเป็นเด็กดีนะ อย่าซนนะ
อย่าให้ความสนุกของเขาต้องหมดไป
ก็จิ้มฟินนะ
อย่าให้อะไรมาปิดกั้นสิ่ง
มาดูสูตรต่อไปกันดีกว่า สี อันนี้ไม่มีในสูตรมัตตบะนะ
เพราะความเป็นห่วงที่
ต่อไปเป็นสีม่วงอีกแล้ว ก็ม่วงนะ ม่วงม่วง ม่วงม่วง อันนี้ม่วงแบบม่วงสดนะ ม่วงแบบไม่มีฟอง แบบมันจะมีอยู่กี่สูตรเนี่ยที่แบบมีฟอง จะมีอยู่ประมาณสามสีนะที่มันแบบเราทำไว้เพื่อมีฟอง อันนี้เป็นม่วงแบบไม่มีฟอง ม่วงใสนะ
กรุงไทยแอคซ่านิยามใหม่
มีกลิ่นเหม็นในห้องน้ำแบบนี้ทำไงดีต้องโซเดย์ด้วย
อันนี้แบบใสแบบโทฟี่นะ
charcoal filter ช่วยดูดซับกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมเปลี่ยนบรรยากาศในห้องน้ำให้หอมสดชื่นยาวนานโซเดย์
ก็เนื้อ ดีเลยแหละ ไป ดูสุดไปดูสีต่อไปกันดีกว่า ต่อไปเป็นสีนี้ แบบเนื้อนี้เราชอบมาก มาดูกันว่ามันออกมาแล้วมันจะเป็นตัวไง มันจะเป็นตัวนะ จิ้มกัน ยืนด้วย แล้วเผลอแบบ เผลอใส่น้ำยา เผลอไปใส่กระปุกที่มันมีน้ำยาอยู่อะ แบบแข็งโป๊กอะ เออ ไม่ตาย ขอโทษนะคะ มันก็เลยแข็งหน่อย อันนี้เป็นสีโคล่านะ สีโคล่า กลิ่นช็อกโกแลตก็
ต่อให้ตกวันนี้ร้อยเท่าพันเท่า ฉันก็ไม่แคร์
ไปดู สีสุดท้ายนะ อันนี้ทำในสูตรมัตตบะได้นะจ๊ะ สีโคล่า แต่ในมัตตบะก็อาจจะไม่เหมือนโคล่าเท่าไหร่
ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ต่อไปสูตรนี้เราปรับปลื้ม เป็นสีชมพูนะ เนื้อมันดีอ่ะ เนื้อแบบมันจะมาหาดีเลย ก็จะเป็นสีนี้ด้วยนะที่เราทำไว้ แบบให้มันเป็นฟอง มันจะได้ดูแบบโทฟี่โทฟี่หน่อย
เป็นซิงเกิลที่สาม
บางคนบอก เฮ้ย โทฟี่โซดามีโซดาผสมหรือเปล่าก็
อันนี้คือแพ้
ไม่บอก
ทำไมทำไมถึงต้องแพ้
ว่ามีหรือเปล่า
จริงๆแล้วเวลาผมเขียนเพลงจะเขียนกับเรื่องจริง
ยืด
เพลงแพ้ที่มันก็เกิดขึ้นตอนที่
โอเค ไปดูสีไปเอ่มขอแค่นี้นะ บ๊ายบาย